ครับผมสำรวยโสภาครับ อายุ 50 ปีครับ ได้ป่วยบ้านอยู่บ้านสำโรงครับตำบลคำไฮอำเภอพนมไพรครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ป่วยเป็นโรค HIV ครับ 6-7 ปีถึงรู้จัก ไปตรวจเลือดตรวจอะไร มากินยา ที่โรงพยาบาลพนมไพร ก็ดีขึ้นหน่อยแต่ไม่เท่าไหร่ ร่างกายก็ผอมแต่ก่อน70น้ำหนัก70ลดอยู่25 26 24ลงมา แล้วพอดีมาเจอพี่ไพโรจน์ ที่เขาแนะนำ ไพโรจน์เขาแนะนำว่า มีโดกุของเราเนี่ย ก็เลยเอาเข้าโครงการไง ก็เลยได้มาเข้าโครงการกับพี่ชัยโรจน์เขา เจอได้กินก็ดีเพิ่งดีขึ้นครับ ช่วงนี้ทางบ้านเขาก็กำลัง ดูไอ อาการอยู่ ก็เลือดอะไรก็เม็ดเลือดอะไรก็ดีหมดอะ แทบจะเป็นเบาหวานเบาหวานนี่ก็เขาก็บอกว่าจะมีแต่ไปตรวจมันไม่มี ไอHIV นี่ก็แทบจะ หาย ขอขอบคุณโดกุดามิครับ ทุกวันนี้ผมได้มาดื่ม โดกุดามิ ร่างกายก็ สมบูรณ์เป็นปกติแล้วขอขอบคุณโดกุดามิครับ